โอ้แรงขึ้นหรือเปล่าสุดยอดเลย
ในขณะที่ผมกำลังเลือกซื้อสินค้าใน ลาซาด้า นะครับก็มีสินค้าตัวหนึ่งที่เกี่ยวกับจักรยานไฟฟ้าโผล่ขึ้นมานะครับดูแล้วน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเป็นตัวเพิ่มกำลังของจักรยานไฟฟ้านะครับคล้ายๆกับ capacitor นะครับราคาไม่แพงครับอยู่ที่100 กว่าบาทผมเลยลองเข้าไปอ่านรีวิวเพราะว่ายอดขายก็ดีพอสมควรนะครับมีคนรีวิวเอาไว้อย่างเช่นเยี่ยมมากราคาถูกใช้งานได้จริงคุ้มสุดๆความเร็วมาแถมเพิ่มระยะทางในการขับขี่ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าใช่หน้าม้าหรือเปล่านะครับใช้ได้ดีมากประหยัดขี่รถวิ่งสบายสบายชอบชอบได้รับของและประกอบไม่ยากใช้งานได้ดีใส่แล้วแบตเตอรี่ใช้ได้นานกว่าเดิมต่อการชาร์จ1ครั้งใช้ได้ดีมากเท่าที่อ่านก็ดูแล้วก็พอฟังขึ้นอยู่นะครับพอจะมีเหตุผลแล้วก็เหมือนจะเป็นคนไทยเขียนนะครับบังเอิญเห็นสินค้านี้ก็เลยลองสั่งมาได้ผลดีกว่าที่คาดรู้สึกขี่เร็วกว่าเดิมแรงกว่าเพิ่มไมล์ได้ด้วยนะก็ไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับบางรีวิวก็ออกแนวเหมือนภาษาจากต่างประเทศนะครับที่แปลมาเป็นไทยอันนั้นก็อาจจะเป็นหน้าม้านะครับผมก็เลยลองสั่งมาดูนะครับเพราะว่าผมเคยลองนำ capacitor นะครับในราคาตัวหนึ่งหลักร้อยนะครับนำมาต่อพ่วง2ตัวนะครับแล้วก็พ่วงเข้าไปที่แบตเตอรี่ก็ไม่ได้ผลนะครับแต่อันนี้ราคาถูกกว่าเยอะเลยนะครับซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับแล้วก็เห็นมีหลายร้านเริ่มเอามาลงขายนะครับผมก็เลยอยากจะลองทดสอบดูนะครับเพื่อให้ทุกคนได้ดูว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับและตอนนี้ผมก็สั่งมาแล้วนะครับลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวใหญ่ๆเลยครับเปรียบเสมือนเป็นตัว C นะครับหรือ capacitor อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นสายปลั๊กแบบนี้นะครับเสียบเข้าไปที่ช่องชาร์จแบตเตอรี่แค่นั้นเองนะครับการใช้งานก็ง่ายๆเลยแค่นี้เขาก็บอกว่ามันเพิ่มประสิทธิภาพได้แล้วนะครับที่หลักๆเลยผมอยากจะทดลองนะครับว่าแรงขึ้นหรือเปล่าโม้หรือเปล่านะครับถ้าแรงขึ้นจริงก็อาจจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับที่อาจจะได้ของในราคาถูกมาใช้งานนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของจักรยานไฟฟ้าแต่ถ้าใช้งานไม่ได้นะครับผมจะงัดเอามาดูนะครับและก็คงทิ้งไปเลยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปทดลองกันเลยนะครับ
32 33นะครับ34 33 34นะครับ ความเร็วสูงสุดอยู่ประมาณ34 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ จากนั้นเราก็จะใส่ตัวเพิ่มพลังเข้าไปนะครับ เสียบไปที่รูชาร์จได้เลยครับ แล้วก็เห็นในรีวิวเขาก็จะเอาวางไว้ในกล่องนี้นะครับ แต่ว่าสายมันสั้นไปครับวางไม่ถึงนะครับเดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ไปทดสอบกันครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาขายันเอาไว้นะครับไม่ให้มันร่วงเมื่อกี้ประมาณ 33-34 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ไปกันครับ จะได้เกินไหม โอ้โหแรงขึ้นหรือเปล่า สุดยอดเลย เหมือนเดิมครับ ไม่ได้รู้สึกอะไรเท่าไหร่นะครับ31แล้วนะครับ31 32 33 นะครับ ดูน่าตื่นเต้นมาก 33 จะไป 40 หรือเปล่า ยัง 33 อยู่นะครับ 32 ด้วย มีลดลงอีก อาจจะเป็นไปได้ว่า เราวิ่งมาสักพักหนึ่งด้วยนะครับ แบตก็ลดลงไปหน่อย ก็เหลือประมาณ 32 33 นะครับ น้อยลงหน่อย ไม่มีผลนะครับ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ตอนนี้ถ้าแบตมันน้อยลงนะครับ ผมจะดึงออกเลย ดูซิมันจะเร็วกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ดึงออกมาแล้วนะครับ 25 27 28 29 30 โอ้มีรถถอยมา เบรกครับ เริ่มใหม่ ถ้าได้ 33 34 ก็แสดงว่าแย่ลงนะครับ ใส่แล้วไม่ได้ดีขึ้นด้วย 32 แล้วนะครับ 33 33 เมื่อกี้ยังอยู่ โอ้มี 34 ด้วย สรุปแย่ลงนะครับ ตอนนี้ 34 ค้างเลยนะครับ ใส่แล้วแย่ลง แย่ลง ไม่ได้ดีขึ้นเลย แต่ผมก็ยังสงสัยนะครับ ว่าทำไมใส่แล้วแย่ลง เดี๋ยวจะขอลองอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่ามันบังเอิญหรือเปล่านะครับ เอามาเสียบเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ ไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ใส่แล้วแย่ลง จาก 34 เหลือ 32 คราวนี้จะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า 33 33 ค้างเลยนะครับ ยังไม่ถึง 34 ด้วย 32 ลดลงอีก แปลกแฮะ ขออีกทีนะครับ ตอนนี้ถอดออก ถอดออกแล้วจะแรงขึ้นไหม รอบที่ 2 นะครับ ทดสอบซ้ำๆเพื่อความแน่ใจนะครับ 31 ถอดออกแล้วรอบมาไวกว่าด้วยนะครับ 32 33 นะครับ อยู่ 32 33 ตอนนี้อาจจะใช้แบตเริ่มเยอะนะครับ บิดต่อเนื่องก็เลย เหลือแค่ 32 33 นะครับ ก็เอาเป็นว่าสรุปว่า ไม่ดีขึ้นนะครับ อาจจะมีแย่ลงเป็นบางครั้งด้วย ไม่ได้ดีขึ้นเลย ไม่เสมอตัวไม่ดีขึ้น ไม่ผ่านนะครับ เดี๋ยวผมมาหาที่ก่อนนะครับ จะงัดดูว่า ข้างในมีอะไรนะครับ ถึงเวลาชำแหละนะครับผมเตรียมค้อนไว้ด้วยมีดด้วย คราวนี้เรามาชำแหละกันนะครับ มันเบามากนะครับ เอาคัตเตอร์ก่อนเลยครับ กรีดปอกออกก่อน ตรงนี้เหมือนจะเป็นฝานะครับ ไม่รู้งัดได้หรือเปล่า อ้าวได้ครับแกะง่ายๆข้างใน เป็นโล่งๆกลวงๆนะครับแล้วก็มีอะไรอยู่ด้านในนะครับ ผ่าครับ ในเมื่อมันใช้งานไม่ได้เราต้องทำลายมัน โอ้ยเป็นอะไรเหนียวๆนะ เหมือนเป็นยางเหนียวๆนะครับ โอ้โหเหนียวมากเหนียวเป็นตังเมเลยครับ ดึงเลยนะครับ ขาดเลย ไม่มีอะไรเลย มีแต่เจ้าตัว C ตัวนี้ครับ นี่ก็เป็น capacitor ค่าน้อยๆนะครับ แค่ตัวนี้เท่านั้นเอง เอามาหลอกกันได้ ค่าไม่รู้เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็คงเหมือนกันแหละครับ แต่ว่าก่อนที่ผมจะมาทดลองวิ่งผมก็ ลองเสียบเข้าไปแล้วก็ลองวัดค่าดูนะครับ มันก็จะได้โวลต์ตามแบตเตอรี่เรา นะครับแล้วมันก็จะค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับก็คือ คายประจุลงไปเรื่อยๆมันก็คือ ตัว C ที่เก็บประจุชั่วคราวเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ก็คงข้างในเหมือนกันแหละครับแกะให้ดูทั้งสองตัว เผื่อมันจะไม่เหมือนกันนะ ก็มีสีน้ำตาลนะครับตัวเดียวกันนะครับเหมือนกันเลย2ตัวผมไม่แกะแล้วครับแกะยาก นี่นะครับ นี่นะครับ ไม่มีอะไรเลย ทิ้งนะครับไร้ประโยชน์ครับ ก็เป็นเพียงการทดสอบให้ดูเท่านั้นนะครับจริงๆมันก็มีความเป็นไปไม่ได้อยู่สูงแล้วครับ ขนาดผมใช้ capacitor ที่มีค่าสูงกว่านี้เยอะตัวใหญ่กว่านี้เยอะนะครับ มันยังไม่ช่วยอะไรเลยคือถ้าจะเอาจริงๆนะครับ อาจจะต้องใส่ capa ตัวสักราคาประมาณ หลักพันนะครับพันกว่า 2,000 กว่า 3,000 กว่านะครับซึ่งถ้าเราเอามาใช้แล้วมันดีขึ้น มันก็ช่วยได้นะครับแต่ว่าในราคา 3,000 กว่าผมว่าไปซื้อแบตเตอรี่ลิเธียมดีกว่าครับ ไม่ต้องมาซื้อพวกนี้มา เสี่ยง เพราะว่ามันไม่ได้ผลกับทุกคันนะครับ มันแล้วแต่แบตด้วยแล้วแต่ มอเตอร์แล้วแต่กล่องด้วยนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ